พลังมหาศาลของเทพเจ้าที่อยู่ในร่างของชาวไซย่านั่นก็คือซุปเปอร์ไซย่าก็อดและซุปเปอร์ไซย่าบลูนั่นเองครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับ เนื้อหาในวันนี้ครับเป็นเรื่องของซุปเปอร์ไซย่าก็อดและซุปเปอร์ไซย่าบลูฮะเป็น Dragon Ball ภาคใหม่นะครับ ผมจะขอพูดถึงเรื่องราวของซุปเปอร์ไซย่าก็อดกันก่อนนะครับซุปเปอร์ไซย่าก็อดอันนี้เนี่ยผมอ้างอิงเนื้อหาจากอนิเมะ The Movie นะครับ ภาค Dragon Ball Z Battle of God ครับศึกสงครามเทพเจ้านั่นเองฮะเทพแห่งการทำลายล้างได้ตื่นขึ้นจากการหลับใหลจากการพักผ่อนนะฮะซึ่งเทพทำลายล้างผู้นี้ครับมีชื่อว่าท่านบิลครับท่านบิลตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหวาดกลัวว่าเมื่อเขาตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีดาวอีกกี่ดวงกันแน่ที่จะตกเป็นเหยื่อการทำลายล้างของเขาครับท่านบิลได้ฝันว่าเขาจะได้สู้กับซุปเปอร์ไซย่าก็อดครับซึ่งเป็นศัตรูฟ้าลิขิตของเขาครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นได้ตื่นก่อนเวลาขึ้นมาครับท่านบิลก็ได้ถามกับวิสซึ่งเป็นผู้ติดตามแล้วก็เป็นทั้งอาจารย์ของเขานะครับถามว่ารู้จักซุปเปอร์ไซย่าก็อดไหมแน่นอนครับว่าตัววิสเองก็ไม่รู้จักซุปเปอร์ไซย่าก็อดเหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรฮะดังนั้นครับท่านบิลแล้วก็วิสครับจึงได้เดินทางมาที่โลกมนุษย์ครับเพื่อมาถามหาชาวไซย่าที่ยังมีชีวิตเหลือรอดอยู่ที่โลกมนุษย์เนี่ยฮะว่าไอ้ซุปเปอร์ไซย่าก็อดเนี่ยมันคือใครครับอยากจะสู้กับมันเหลือเกินนะแต่ว่าจนแล้วจนรอดครับก็ไม่มีใครรู้จักซูเปอร์ไซย่าก็อดสักคนนะเมื่ออะไรหลายๆอย่างไม่ได้ดั่งใจของบิลครับบิลจึงตัดสินใจที่จะทำลายโลกทิ้งนะแต่ก่อนที่บิลจะทำลายโลกทิ้งครับโงกุลก็ได้เสนอไอเดียนะครับว่าให้ลองอัญเชิญเทพเจ้ามังกรมาถามดูครับว่าซูเปอร์ไซย่าก็อดเนี่ยคือใครครับให้เชิญตัวมาสู้กับบิลก็แล้วกันนะจึงได้มีการอัญเชิญเทพเจ้ามังกรออกมา แต่เมื่อเทพเจ้ามังกรออกมาครับแล้วพบหน้ากับท่านบิลเขาก็มีอาการเหงื่อแตกซิกฮะพูดตะกุกตะกักเกิดอาการโลกขึ้นมาทันทีนี่คือเทพเจ้ามังกรครับเป็นเทพเจ้าของเทพเจ้าเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลที่ยิ่งใหญ่เสมอมาในการ์ตูนเรื่อง Dragon Ball ครับมาเผชิญหน้ากับท่านบิลเนี่ยเกิดอาการโลกเลยนะฮะโงกุลก็เลยบอกกับเทพเจ้ามังกรนะครับว่าให้พาซูเปอร์ไซย่าก็อดมาที่นี่สักคนได้ไหมแต่เทพเจ้ามังกรก็ปฏิเสธไปนะครับเทพเจ้ามังกรก็ให้เหตุผลว่าจะพาคนที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงเนี่ยมาได้ยังไงมันไม่มีอยู่จริงไอ้ซูเปอร์ไซย่าก็อดเนี่ยซูเปอร์ไซย่าก็อดก็เป็นเทพเจ้าที่แปลงร่างจากชาวไซย่าเพียงชั่วคราวเท่านั้นให้พรอันนี้ไม่ได้ท่านบิลก็เลยหันหน้าไปถามกับเทพเจ้ามังกรด้วยสีหน้าเรียบเฉยครับพูดช้าๆชัดๆแนวขู่นิดๆนะครับว่าก็ฉันอยากจะได้ซุปเปอร์ไซย่าก็อดนี่นามันต้องทำยังไงล่ะเสียงท่านบิลนี่ดูตลกหมดความน่าเกรงขามเหมือนกันนะฮะคำตอบจากเทพเจ้ามังกรคือ
ซุปเปอร์ไซย่าก็อดเนี่ยคือเทพเจ้าที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญจากชาวไซย่าเมื่อนานมาแล้ว ที่ไม่พอใจชาวไซย่าที่ทำตัวราวกับปีศาจเขาจึงลุกขึ้นมาปฏิวัติและก็คืนความสุขให้กับประชาชน คล้ายๆกับคนแถวนี้ที่อยู่ในประเทศไทยเลย
เอ้าไปเรื่องนั้นซะอย่างนั้นนะ เทพเจ้ามังกรเป็นคนตลกนะฮะ
ผู้กอบกู้คนนี้มีพลังมหาศาลกว่าชาวไซย่าชั่วร้ายอยู่มากมาย แต่มันก็เป็นพลังมหาศาลแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น และหลังจากนั้นก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิม และหลังจากนั้นดาวเบจิต้าก็ถูกชาวไซย่าที่ชั่วร้ายครอบครองเหมือนเดิม และผู้กอบกู้คนนั้นก็ถูกลบเลือนหายไปจากตำนาน วิธีที่จะเรียกซุปเปอร์ไซย่าก็อดมาได้นั้นก็คือ ต้องให้ชาวไซย่าแห่งคุณธรรมทั้งห้าคนร่วมมือกัน และซึมซับแสงจากชาวไซย่าทั้งห้าคนเข้าไป ก็จะเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดได้นั่นเอง
เพราะฉะนั้นครับจึงได้เกิดการรวมพลังของมนุษย์ห้าสีเกิดขึ้นครับไม่ใช่ ไม่ได้รวมพลังกันอย่างนั้นเขามารวมพลังของชาวซูเปอร์ไซย่าห้าคนนะฮะก็จะมีโงกุลครับเป็นตัวหลักครับเบจิต้าครับคนที่สองครับคนที่สามโกฮังครับคนที่สี่โกเทนครับแล้วก็คนที่ห้าทรังครับรวมพลังกันครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยทำไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ห้าคนนี้เนี่ยโงกุลเป็นตัวหลักอันนั้นไม่นับนะฮะก็จะเท่ากับว่าเหลือแค่สี่คนครับก็จะมีแสงของสี่คนรวมไปที่โงกุลยังไม่ได้ครับฟาวไปฮะยังไม่ครบสูตรครับเพราะฉะนั้นครับบีเดลครับก็เลยใช้ลูกในท้องของตัวเองครับซึ่งลูกในท้องของบีเดลนั้นเกิดขึ้นจากโกฮังครับ ซึ่งมีเลือดของชาวไซย่านั้นไหลเวียนอยู่ในตัวครับเพราะฉะนั้นครับใช้ได้ครับเอามาเป็นเครื่องบูชายันนะ <laughs> ไม่ได้บูชายันนะเอามารวมพลังกันเฉยๆครับก็จะได้ครบสูตรแล้วนะครับเบจิต้าครับคนแรกครับโกฮังครับคนที่สองครับโกเทนคนที่สามทรังคนที่สี่ครับแล้วก็ลูกในท้องของบีเดลครับเป็นห้าคนครับประกายแสงของทั้งห้าคนไปรวมเข้าที่โงกุลครับก็ทำให้เกิดกำเนิดซุปเปอร์ไซย่าก็อดขึ้นมาโงกุลที่แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าก็อดแล้วครับก็มีความแตกต่างลงไปจากเดิมเล็กน้อยครับนั่นก็คือผอมลงนิดนึงครับส่วนผมนั้นเป็นสีแดงครับแล้วซูเปอร์ไซย่าก็อดก็ได้ต่อสู้กับท่านบิวครับเทพแห่งการทำลายล้างอย่างสมใจครับเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเอามากๆครับดุเดือดมันสูสีครับแต่ว่าท่านบิวเนี่ยแข็งแกร่งมากครับถึงแม้ว่าจะดูสู้กันอย่างสูสีก็ตามทีฮะแต่ว่าซูเปอร์ไซย่าก็อดของโงกุลนะดูแล้วจะสะบักสะบอมแล้วก็น่วมกว่าท่านบิวเยอะเลยฮะในขณะเดียวกันครับท่านบิวเองเนี่ยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนด้วยซ้ำไปฮะหลังจากที่ท่านบิวได้ต่อสู้กับซูเปอร์ไซย่าก็อดอย่างสมใจแล้วนะครับท่านบิวเองก็ยอมรับว่าการต่อสู้กับซูเปอร์ไซย่าก็อดอันแสนยาวนานครั้งนี้ครับท่านบิวยอมรับให้เป็นการต่อสู้เป็นอันดับสองของเขาเลยนะฮะและตัวโงกุลเองก็ถูกใจวิสด้วยนะครับวิสก็ได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับโงกุลนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านบิวตายไปเนี่ยสนใจจะรับช่วงต่อเป็นเทพแห่งการทำลายล้างแทนไหมฮะ <laughs> แต่ว่าโงกุลนั้นปฏิเสธนะไม่ใช่แนวของโงกุลอยู่แล้วนะส่วนทางด้านเบจิต้าครับที่เฝ้าดูโงกุลต่อสู้กับท่านบิวนะครับก็ได้มีการบ่นงอกุลกันเล็กน้อยนะครับว่าไอ้คาคารอตเอ้ย ครั้งหน้าถ้าเกิดว่าจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าก็อดเนี่ยขอให้ฉันแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าก็อดบ้างนะอยากจะโหดๆแบบนั้นมากนะฮะนั่นก็คือเบจิต้าเนี่ยอยากจะเป็นก็อดกับเขามากเหมือนกันนะฮะส่วนร่างซูเปอร์ไซย่าบลูครับทางด้านเบจิต้าครับเมื่อรู้ว่าวิสนั้นเป็นผู้สอนวิชาให้กับเทพทำลายล้างท่านบิลฮะก็ได้มีการอยากจะไปฝึกวิชากับวิสนะครับจะได้ตัวเองนั้นเก่งๆขึ้นนะฮะแต่ว่าตอนแรกครับวิสก็ปฏิเสธในการสอนวิชาให้กับเบจิต้าครับเบจิต้าก็เลยคิดแผนมหัศจรรย์ขั้นเทพครับติดสินบนวิสด้วยการเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับไปเซ่นไหว้วิสครับพอวิสได้กินเข้าไปก็ถึงกระถูกใจนะฮะ แล้วก็เลยยอมรับเบจิต้าเป็นศิษย์ยอมสอนวิชาให้กับเบจิต้าซะอย่างนั้นฮะวิสนี่เห็นแก่กินจริงๆนะ <laughs> ส่วนโงกุลครับเมื่อรู้ว่าเบจิต้าไปแอบฝึกกับวิสโดยที่ไม่บอกเขาเองฮะก็เลยหาวิธีครับไปฝึกกับวิสเอาจนได้ครับแต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนที่วิสนั้นสอนวิชาให้กับทั้งโงกุลแล้วก็เบจิต้าครับก็ต้องมีการทำงานบ้านกันเล็กน้อยฮะขัดขัดถูถูครับรวมถึงการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็เปลี่ยนผ้าห่มให้กับท่านบิวด้วยนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับว่าสองคนนี้จะมาทำงานบ้านอะไรกับเขาด้วยนะฮะส่วนเรื่องการฝึกครับก็เป็นการฝึกที่โหดมากๆเลยครับวิสครับขอให้สองคนนี้ครับยกหินหนักๆคือหนักหนักเลยแหละและหนักมากเลยฮะ ยกหินหนักๆถ้าอย่างนั้นเนี่ยครับแล้วก็เดินรอบดวงดาวครับเท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อเดินไปด้านหน้าครับทางด้านหลังเนี่ยจะค่อยๆหายไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเดินหนีไม่ทันนะไอทางด้านหลังที่มันค่อยๆหายไปเนี่ยแล้วเราเกิดทะลึ่งตกไปนะครับจะไม่สามารถกลับมาได้เป็นครั้งที่สองนะฮะเป็นการฝึกที่เสี่ยงตายกันเลยทีเดียวฮะและยังมีการฝึกรูปแบบการต่อสู้ที่ให้ไปลุมโจมตีวิทนะครับทั้งเบจิต้าทั้งโงกุลครับลุมต่อยวิทลุมเตะวิทนะฮะแต่ว่าเตะต่อยกันไม่โดนเลยนะฮะส่วนความเหนือชั้นของวิทครับก็หลบการโจมตีของโงกุลกับเบจิต้าได้ทุกท่วงท่าครับเท่านั้นยังไม่พอครับยังโชว์สเต็ปเทพด้วยการเซ็นลายเซ็นไว้ที่หน้าอกของโงกุลกับเบจิต้าทั้งๆที่ตัวเองนั้นยังหลบอยู่ฮะเซ็นโดยที่ทั้งสองคนนี้ไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวฮะฝีมือนั้นห่างชั้นกันมากฮะลายเซ็นของวิทมันก็จะคล้ายๆกับโลโก้นะครับที่อยู่บนหน้าอกของโงกุลแล้วก็เบจิต้านั่นแหละครับอันนั้นแหละครับลายเซ็นของวิทฮะเมื่อผ่านการฝึกอันแสนหฤโหดครับสองคนนี้ก็ได้พลังใหม่ขึ้นมาครับเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูครับซูเปอร์ไซย่าบลูเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าที่มีพลังของซูเปอร์ไซย่าก็อดโดยที่ไม่ต้องยืมพลังของคนอื่นครับแล้วก็น่าจะเป็นพลังที่เหนือกว่าซูเปอร์ไซย่าก็อดในร่างผมแดงด้วยนะฮะเอาละครับจบไปแล้วนะครับกับซูเปอร์ไซย่าก็อดแล้วก็ซูเปอร์ไซย่าบลูครับ Dragon Ball การ์ตูนในตำนานที่ดูกี่ทีกี่ทีก็มันนะครับออกมากี่ภาคกี่ภาคก็มันไม่เบื่อนะฮะเอาละครับดูสติกเกอร์ไลน์ของผมนะครับประมาณสามวิพอนะครับให้โอกาสดูฮะหนึ่ง สอง สามวิโอเคครับครบแล้วฮะไปดูช่วงต่อไปกันเลยครับถามดีๆตอบกวนๆนะฮะคอมเมนต์แรกนะครับถามว่าไม่มีเกาะมนุษย์เงือกเหรอคือมีนะครับแต่ว่าคลิปล่าสุดที่เพิ่งทำไปครับสิบเกาะมหัศจรรย์แห่งวันพีซนะครับไม่มีเกาะเงือกส่วนเกาะเงือกถามว่ามีไหมครับก็มีนะฮะเดี๋ยวทำให้นะครับอดใจรอกันนิดนึงนะ คอมเมนต์ต่อมาครับผมว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกฮะอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรมากมายครับคือกูจะเอาแล้วกูอยากได้แล้วกูต้องได้อะไรประมาณนั้นนะ คือแล้วยังไงอ่ะคือกูจะเอาอันเนี้ยกูอยากได้อันเนี้ยแล้วกูจะทำสิ่งเนี้ยคือมึงไม่พอใจเรื่องมึงแต่กูจะทำนะนี่คือผู้หญิงนะสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในโลกนะตามนั้นเลย <laughs> เจอมากับตัวนะ คอมเมนต์ต่อมาครับเย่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 คลิปมาแววแหมท่านประยุทธ์นี่คือดีใจนะครับร้องเย่เย่เลยนะ ห่างหายกันไปสักพักนะที่ไม่ได้ลงคลิปนะพอลงคลิปทีนี่คือท่านประยุทธ์นี่ร้องเย่เย่เย่เป็นเด็กๆเลยนะฮะยินดีนะครับที่ท่านประยุทธ์นั้นจะดีใจอะไรกับเราขนาดนี้นะ เออนะผมนี่ก็แซวท่านได้ทุกวี่ทุกวันทุกคลิปนะฮะจะไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเอ้ยไม่ไปนะ ไม่ไปนะครับอยู่ด้วยกันนานๆนะ คอมเมนต์ต่อมาครับก็พูดถึงการ์ตูนเรื่อง Hunter x Hunter นะครับ Hunter x Hunter เป็นการ์ตูนที่ชอบกว่านารูโตะและวันพีซแต่แม่งปีหนึ่งมาไม่กี่ตอนชาติไหนจะดูจบวะเนี่ย ผมเองผมยังไม่รู้เลยนะว่าชาตินี้ทั้งชาตินี้ผมจะได้ดูตอนจบของ Hunter x Hunter หรือเปล่าครับคืออย่างวันพีซเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าอาจารย์โอดาเนี่ยเขามีแผนนะฮะนึกตอนจบไว้เรียบร้อยแล้วครับรอไปถึงจุดนั้นครับแต่ว่าการ์ตูนเรื่อง Hunter นี่ครับคือ คนเขียนนะคนเขียนนะคือสุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงครับแล้วคือมาปีหนึ่งไม่กี่ตอนนะครับแล้วแล้วแล้วก็หายไปอีกเป็นปีเป็นปีเลยอะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่ครับ <laughs> ก็ พี่ก็รู้สึกเหมือนกันนะครับน้องว่าไม่รู้ว่าจะได้ดูถึงตอนจบไหมครับก็ตามนั้นนะครับ <laughs> ก็ รอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะเอายังไงกับการ์ตูนเรื่อง Hunter x Hunter นะฮะไม่ยอมหาคนมาเขียนแทนด้วยนะครับอ้าวเอาเข้าไปนะ <laughs> ผมจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะให้เป็นประมาณนี้นะครับว่าโอเคแหละคือถ้าเขียนไม่ไหวก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ก็คือแบบว่าเขียนเนื้อเรื่องนะเขียน story แล้วก็ให้คนที่มีฝีมือวาดใกล้เคียงกับอาจารย์โยชิฮิโร่มามาวาดก็ได้มั้งนะอันนี้ความคิดของผมนะแต่ว่ามันไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นนะก็ต้องรอดูกันต่อไปครับรอให้อาจารย์เขาสุขภาพดีขึ้นนะฮะแข็งแรงขึ้นแล้วก็มาเขียน Hunter x Hunter ให้เราดูนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าชอบชอบส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่ซีเรียสเขาก็อวยวันพีซเหมือนกันอันนี้เขาก็มาเม้นในคลิปของผมนะครับสิบคู่ต่อสู้ที่คุณก็อยากรู้ว่าใครจะชนะนะครับผมก็เอาแบบว่าเอาการ์ตูนหลายๆเรื่องนะมาผสมปนเปกันว่าถ้าเกิดว่ามันมาสู้กันใครจะชนะนะครับผมก็อวยวันพีซซะไปส่วนใหญ่นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาไม่ซีเรียสเขาก็ชอบวันพีซเหมือนกันนะครับแล้วก็ปลอแอดมินเนี่ยป่วยหรือเปล่าเสียงแปลกๆปกติเนี่ยจะกวนเก่งกว่านี้เป็นห่วงนะคะห่วงห่วงห่วงฮ่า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  จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นหวัดหรือว่าป่วยอะไรนะครับ คือไอคลิปนั้นเนี่ยมันเป็นคลิปแรกๆของผมนะ ซึ่งสไตล์ในการพูดสไตล์ในการพากย์มันก็ห่วยๆอย่างที่น้องได้ฟังเลยนะครับ มันจะเสียงแบบว่าพากย์อืดอาดยืดยาดไม่มีอรรถรสไม่มีความมันใดๆทั้งสิ้นนะ ของอย่างนี้ต้องทำบ่อยๆต้องฝึกบ่อยๆนะครับ มันถึงจะคล่องขึ้นมันถึงจะชินแล้วก็เก่งขึ้นนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำนะครับ แน่นอนครับว่ามันต้องมีครั้งแรกนะ ครั้งแรกมันห่วยอยู่แล้วนะครับ ไม่เชื่อก็ไปดูคลิปแรกๆของผมได้เลยนะฮะ ตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะ มีคนมา inbox กับผมนะครับ เยอะนะครับว่าอยากจะทำช่องการ์ตูนบ้างครับทำยังไงครับ ก็ไม่ต้องทำยังไงคืออยากทำยังไงน้องก็ทำไปเลยครับผมทำถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็แก้ไขไปเรื่อยๆ ครั้งที่สองไม่ชอบก็แก้ไขเป็นครั้งที่สามครั้งที่สามไม่ชอบก็แก้ไขครั้งที่สี่ครับยังไงมันต้องดีขึ้นอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจก็แก้ไขนะฮะถ้าเกิดว่าไม่เชื่อผมนะครับตัวอย่างมีอยู่แล้วนะครับใน channel นี้ครับไปดูคลิปแรกๆนะครับเสียงพากย์แม่งโคตรห่วยบรรลมเลย นะฮะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเอ้ยเปลืองไฟว่าคลิปนี้เนี่ยกูมาเสียเวลาดูทำไมวะเนี่ยเปลืองไฟเปลืองไฟก็น้องครับถ้าเกิดว่าน้องกลัวเปลืองไฟนะครับแนะนำให้ปิดไฟห้องปิดไฟบ้านก่อนนะครับแล้วค่อยดูคลิปนะโอเคนะฮะจบคอมเมนต์ต่อมานะครับถามว่าพี่พี่หล่อไหมโอ้โหมาถามใครไม่ถามถามคนหลงตัวเองอย่างผมนะหล่อสิครับหล่อแบบจัสตินบีเบอร์เลยนะหล่อแบบหล่อไม่บรรยะบรรยังหล่อไม่เกรงใจใครหล่อแบบส่องกระจกและกระจกแตกกระจกร้าวกันเลยทีเดียวฮะหล่อประมาณนั้นนะฮะก็ไปนึกเอาเองนะกันนะครับว่าหล่อขนาดไหน <laughs> คนบ้าบออะไรชมตัวเองก็เป็นนะเอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> คือหล่อไม่หล่อเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะครับมองโลกในแง่บวกนะฮะโอเคนะฮะตามนั้นฮะคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าขอให้พี่อยู่ไปนานๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็อยากให้พี่อยู่ไปนานๆแต่น้องครับคือน้องบอกว่าให้พี่อยู่ไปนานๆคือเป็นคำชมที่รู้สึกเหมือนโดนแช่งยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ทำไมครับคือน้องสังหรณ์ใจว่าพี่จะอยู่ได้ไม่นานเลยยังไง <laughs> น้องเขาคงจะรู้สึกว่าไอ้หานี่เนี่ยแม่งปากหมาปากบอลพูดแต่ละคลิปนี่แม่งกวนๆทั้งนั้นมันคงอยู่ได้ไม่นานอวยพรให้มันอยู่ไปนานๆหน่อยแล้วกัน <laughs> อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า <laughs> นะครับเป็นคำชมที่รู้สึกเหมือนโดนแช่งยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะ คอมเมนต์ต่อมาครับคือว่าการ์ดเบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงเบอร์เก้าสิบเก้ามีความสามารถอะไรบ้างครับโอเคครับผมเพิ่งจะทำคลิป Hunter x Hunter ภาคเกม Greed Island ไปนะครับแล้วก็มีคนอยากจะรู้ข้อมูลนะฮะว่าในเกมนี้เนี่ยไอ้พวกการ์ดที่มีเนี่ยแต่ละการ์ดเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะครับแต่ละการ์ดนั้นมีความสามารถอะไรบ้างโอเคครับในเมื่อ request มากันเยอะขนาดนี้ฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับกับ Hunter x Hunter ความสามารถการ์ด Pocket จำกัดทั้งเก้าสิบเก้าใบฮะรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะทำตอนไหนนะ คงรอกันสักพักนะก็คือจะเน้นไปที่วันพีซส่วนใหญ่นะครับ อย่างที่ผมได้บอกบอกไปแล้วนะครับทำหมดนะฮะ Dragon Ball วันพีซฮันเตอร์ฮันเตอร์ครับแต่ว่าเน้นหนักไปที่วันพีซนะครับพี่พูดดังๆหน่อยไม่ค่อยได้ยินครับแต่ว่าคลิปที่น้องดูเนี่ยคนดูเป็นแสนคนเลยนะครับมีแต่น้องคนเดียวนะครับที่บอกว่าพี่พูดเบาแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินนะฮะเพราะฉะนั้นครับมันอาจจะเป็นเรื่องของพลังงานบางอย่างเกี่ยวกับลำโพงของน้องนะพี่แนะนำให้น้องเปิดเสียงลำโพงก่อน <laughs> เปิดเสียงลำโพงก่อนนะ เปิดลำโพงหรือยังเนี่ยมาบอกว่าพี่พูดเบานะฮะ อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่เรายังไม่ได้เปิดลำโพงอยู่ก็เป็นได้ ดูคนที่เท่าไหร่วะแล้วแล้วน้องไม่รู้แล้วพี่จะรู้ไหมครับเนี่ย หาสาระไม่ได้นะครับสำหรับคอมเมนต์นี้ครับคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาครับทำไมเสียงช่วงถามดีๆตอบกวนๆมันขาดขาดหายหายอ่ะแฮชแท็กงงฮะไม่ต้องงงนะครับผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับว่า เสียงมันหายไปจริงๆครับมันเกิดการอุบัติเหตุในตอนทำคลิปนะครับเพิ่งจะมารู้ในตอนที่เขาบอกนะครับว่าเสียงมันหายครับเสียงมันหายไปจริงๆนะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ <laughs> แก้ไม่ทันแล้วนะครับลงไปเรียบร้อยแล้ว โอเคครับขอแก้ตัวในคลิปนี้นะครับว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอีกนะขออภัยไว้อย่างสูงนะฮะขออภัยด้วยจริงๆนะที่มันผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ ซีซ่ามันกำจัดตดได้ไหมผมว่าได้นะครับคือถ้าเกิดว่าซีซ่ากำจัดตดหรือว่าดูดตดเข้าไปในตัวเนี่ยตัวซีซ่าเองก็คงจะเหม็นหน้าดูนะ <laughs> แล้วมันก็คงไม่กำจัดตดให้ใครนะครับแต่ถามว่าทำได้ไหมผมว่าทำได้นะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับก็ดึงมาจาก Facebook ทางแฟนเพจนะครับคอมเมนต์นี้เนี่ยผมได้โพสต์ไว้ใน Facebook นะครับว่าช่องภาคการ์ตูนที่ผมชอบดูเดี๋ยวก็จะมีช่อง One Piece World นะครับช่องกราดิอุสครับช่องเมดูเลแฟนโตช่องเอกน้อยทีวีแล้วก็ช่องเนครอสเมลฟิตครับโพสต์ไว้นะครับทั้งหมดห้าช่องที่ผมชอบดูนะครับก็มีแฟนครับก็มีแฟนเพจนะฮะมาบอกว่าผมชอบ KOMNA Channel ที่สุดเลยของแท้ต้องพี่โปรดีโปรดนะฮะแฮชแท็กพร้อมกับเสียงหัวเราะเฮ้อเฮ้อเฮ้อนะฮะก็คือน้องคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาชอบผมนะฮะชอบที่เสียงหัวเราะผมว่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อนะฮะชอบมากใช่ไหมชอบมากใช่ไหมเดี๋ยวหัวเราะให้ฟังนะ <laughs> พอใจยังฮะ หัวเราะคนเดียวเหมือนคนบ้าเลยนะฮะแล้วก็ขอพูดถึงช่องภาคการ์ตูนที่ผมชอบดูหน่อยนะครับช่อง One Piece World ครับก็จะเป็นผู้หญิงนะฮะที่เขาทำภาคการ์ตูนนะฮะเสียงเขาจะน่ารักน่ารักหน่อยนะครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ One Piece World วันนี้เรามาพบกับนามิสาวหนุ่มนมนมนมโตโตโตค่ะนามินะคะนามิค่ะเสียงก็จะแบบ <laughs> ประมาณว่าเสียงหวานๆหน่อย alert alert หน่อยผมชอบเอกลักษณ์เนี่ยคือตรงเสียงนี่นะ เสียงแบบว่าน่ารักหวานไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็ดูแบบ alert alert นิดนึงนะสำหรับช่อง One Piece World เนี่ยฮะ ช่อง Gladius เค บี ครับทำเกี่ยวกับเรื่อง One Piece ครับมี cast เกมด้วยนะครับ ชอบตรงที่ข้อมูลของการ์ตูนเรื่อง One Piece ที่ช่อง Gladius เค บี เขาหามาเนี่ยจะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะฮะข้อมูลแบบว่าละเอียดครบถ้วนนะฮะภาษาญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมาเต็มนะครับแล้วยังมีการแรปโยให้เราฟังอีกด้วยนะฮะ แล้วก็ช่อง Necros Melfit ครับช่องนี้ครับถ้าเกิดว่าใครชอบฮีโร่มาเวลครับโอ้โหช่องนี้นี่แนะนำเลยนะฮะคือไม่อยากจะบรรยายอะไรมากกับช่องนี้ครับผมดูเองผมยังชอบมากๆเลยฮะทำสารพัดเกี่ยวกับมาเวลนะฮะแล้วพอใครได้ฟังเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าคนที่พากย์คนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบบ้าคลั่งไคล้การ์ตูนมาเวลแบบสุดๆครับคือพากย์ได้มันพากย์ได้อินแบบสุดๆนะฮะคือผมไม่อยากจะโม้หรือว่าบรรยายอะไรมากเกี่ยวกับช่องนี้ครับเพราะว่าของเขาดีจริงฮะลองไปดูได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะช่องเมนเดเลฟแฟนโตครับก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องนารูโตะล้วนๆเลยนะครับการ์ตูนเรื่องนารูโตะครับก็ช่องนี้ฮะจัดเลยครับสำหรับแฟนนารูโตะนะฮะและที่สำคัญครับคนพากย์นะฮะเป็นผู้หญิงเสียงหวานด้วยนะฮะแล้วก็ช่องเอกน้อยออนทีวีครับในตอนที่ผมยังไม่ได้ทำ channel นะครับผมก็ดูช่องเอกน้อยออนทีวีเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาก็พากย์สนุกดีนะพากย์ง่ายๆดีผมก็เลยทำมากนะฮะก็เรียกได้ว่าช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเลยก็ว่าได้ครับมีสารพัดการ์ตูนนะฮะ การ์ตูนเรื่องโทริโกะอะไรก็มีนะครับการ์ตูนเรื่องวันพีซอะไรก็มีนะครับส่วนเรื่องยอด subscribe ครับก็มีมากกว่า สามแสน subscribe ครับโอ้โหเป็นยอด sub ที่แม่งเยอะมากๆครับช่องนี้ฮะถัดไปที่คอมเมนต์ใหม่ครับคอมเมนต์นี้เนี่ยเขาก็บอกว่าช่วงนี้เงียบนะผมนึกว่าโดนแบนไปแล้วไม่มีใครโดนแบน <laughs> คือไอ้ช่วงที่ผ่านมาครับประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับก็ช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับคนที่ทำ YouTube ส่วนใหญ่เนี่ยเขางดลง YouTube กันนะครับก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับส่วนณปัจจุบันนี้ครับก็ส่วนใหญ่ก็กลับมาลงกันตามปกติแล้วนะครับไม่ต้องตกใจครับไม่มีใครไปไหนนะฮะส่วนโพสต์ต่อมาใน Facebook Fanpage นะครับผมก็ได้มีการโพสต์ไว้ใน Facebook นะครับว่าผมโดนช่องช่องนึงเนี่ยเขาดูดคลิปของผมแล้วก็ไปลงในช่องของเขาซะอย่างนั้นฮะเอากันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมโพสต์ไว้แล้วเนี่ยปุ๊บนะครับมีคนมากดถูกใจยี่สิบสองคนครับคนกดโกรธหน้าบึ้งนะครับสามคนครับแล้วก็คนร้องไห้เสียใจหนึ่งคนนะคนที่ร้องไห้เสียใจก็ขอขอบคุณนะที่คุณมาเสียใจกับผมนะคนโกรธหน้าบึ้งนะมีการออกตัวแทนนะสามคนนะแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับไลค์ยี่สิบสองคนครับคือมีคนมาถูกใจสมน้ำหน้าผมยี่สิบสองคนนะซะอย่าง <laughs> ซะอย่างนั้นเนี่ยคือเจอแฟนเพจแบบนี้ในสังคมแบบนี้ <laughs> ขอความเห็นใจด้วยนะคือไม่คิดจะเสียใจอะไรกับผมหน่อยเลยนี่ผมโดนดูดคลิปนะเฮ้ยถ้าเกิดว่าโดนดูดคลิปไปเยอะๆแล้วมันทะลึ่งมีปัญหากับ channel ผมโดนปิดซะเองจะทำยังไงใครรับผิดชอบเนี่ย <laughs> คือไม่คิดจะแสดงความเสียใจอะไรกันหน่อยนะไม่แสดงความเสียใจอะไรไม่พอนะครับดันทะลึ่งมากดไลค์กดถูกใจสรรเสริญความยินดีความสวยของผมที่ผมโดนดูดคลิปไปอีกยี่สิบสองคน <laughs> แฟนเพจของผมนะน่ารักจริงๆนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับผมได้โพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage นะครับเอาปกจากการ์ตูนวันพีซในตอนที่ แปดร้อยสามสิบ นะครับที่มีเลลี่แล้วก็ฟูจิโทระนะครับนั่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับซะอย่างนั้นนะโพสต์ไว้ว่าสองคนนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงกันแน่นะครับระหว่างเลลี่กับฟูจิโทระนะก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับในแฟนเพจเนี่ยมาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยมันชอบเข้าบ่อนทั้งคู่ไงก็ <laughs> มันก็ถูกนะฮะแต่สิ่งที่ผมสงสัยไม่ใช่ว่ามันเข้าบ่อนไม่เข้าบ่อนนะผมอยากจะรู้ว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันมันเป็นยังไงมันเป็นเพื่อนกันหรือว่ามันมีความสัมพันธ์กันหรือว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อะไรยังไงนะฮะสองคนนี้ฮะแต่ว่าความหมายที่แฟนเพจคนนี้เขาตีความหมายไปคือมันเข้าบ่อนทั้งคู่ <laughs> ในหัวที่มีแต่เรื่องการพนันซะอย่างนั้นนะคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาก็บอกว่าจะว่าว่าเล่นก็ไม่ได้อาจารย์โอดาเนี่ยไม่ธรรมดาซะด้วยนะใช่ครับผมคือในภาพหน้าปกอย่างนี้เนี่ยเราก็เคยเห็นแล้วนะครับว่ามันบอกใบ้ถึงอะไรบางอย่างครับหรือบางทีครับแค่วาดเล่นๆไปมันก็มีนะฮะและอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเป็นเพื่อนสมัยเด็กมั้งครับอ่าอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าฮะอีกคอมเมนต์หนึ่งครับบอกว่าเคยฝึกวิชาดาบด้วยกันโอ้โหเป็นประเด็นที่น่าสนใจอีกแล้วฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสองคนนี้มันเป็นคนนะจบกันดื้อๆเลยนะ <laughs> ตัดบทเอากันง่ายๆเลยครับเป็นคนเหมือนกันใช่สิครับมันเป็นคนเหมือนกันไงแล้วจะบอกทำไมอันนี้รู้อยู่แล้วเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปในวันนี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับ KOMNA Channel ครับสวัสดีครับ